โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใคร เมื่อในอดี
หายแล้ว
ตจ้าไทยเนาะ
จอ จอ
โยโยโยเดี๋ยว
สมอนสองนี่
นึ่งข้าวนะคะจะสุกแล้ว
ยายสมอนสองได้นี่
เดี๋ยวเราตักก่อนนะ
แต่เห็นช็อตดีๆเลยจ้อแหละ
เออกระจอนี้เห็นว่ากันเนาะ
ซูมใส่พร้อม เอ็ดมันเม็ดซิวอะคุณ
ไม่ตัดนะลุงสิ ถอดเสื้อมาว่าเนี่ยไม่ตัดนะลุง
อ้าว
เอ้าทุบ
อันนี้ทำไมไม่ใส่ตู้เย็นนะ
ไม่ใช่บ้านเรา ทุบ ไม่ใช่บ้านเรา
ลุงพลบอกแล้วนะครับ
โอ้โห
ไม่ใช่บ้านเรา
ถุย บ้านใครก็ไม่รู้
เอาเมนหอยเมา
สั่งเอาสั่งเอา
เอาก็ดีตัว
เราด้วยความหาของคน
เพื่อความเป็นห่วงเป็นใย
โอ้เราคือที่อยู่อาศัย เห็นมาลุงพันธุ์
ครับ
โอเคนะ FC ทีนี้ก็ฝากผลิตภัณฑ์ของ ทีมคุณป้าตัวนะสั่งได้ที่ไลน์แอดทีพีสกิน Official ครับโอเคนะครับ นะวันนี้ก็จะ
เนี่ยอันเอาห้าอันเซตตะก้อนแล้วยังคือมา
เคลียร์พื้นที่เนาะ ก็
มันมีผลไม่ได้บอกครับ
ห้องน้ำ
ฝากสนับสนุนนะครับ
หรือว่า เว้นไว้
บอเว้นไว้มองเจ้ากับแม่นเว้นได้ฮะน่ะมี
เอาคืนโลด
ในนามของยูทูบเบอร์ที่
ฟ้าด้วยน่ะ
เอาโลด
ช่วยงานลุง
เกี่ยวมาได้มีฟ้าท่อได้ตรงนั้นน่ะ
ท่านนะครับ
อัน
ตรงนี้เขาจะเว้นไว้ก่อนเขาจะไอ้
เห็นอยู่บ่อัน เครียดนะเอามาให้
วางท่อมาใหม่ก่อน
ไม่กินแกงซื้อไม่ส้มโลด
เพราะมันยังได้ระดับอยู่นี่เห็นบอกฟ้าท่ออยู่
เอามาไว้แล้วมันแกงซื้อไม่เครียดนะ
มันไม่ได้ผักคำพูบอก
ได้ยังระบอกเออ
เนี่ยแกงคือผักคำพูเลยจ้ะ ชื่อไอ้ผลไม้หน่อไม้กินดุ
แล้วมันไม่เข้า
ใส่น้อยๆ
มันชมๆบอก
น้อยเอามาลงเก
เราไม่ทิ้งใส่น้อยๆ
มันได้สองถุงนะ
ก็ข้าวก็ซื้อมาพูดน้ำซื้อมาต้มน้ำน้อยๆเราก็ซื้อมาพูด
เอามันยังอยู่บ่ ยังยังบ่
ยัง
บ่หูแล้วนี่ทางนี้ต่ำ
ก็นี่หรอมั้ง
นะพ่อหรอ
โอ้มันอยากกิน
เป็นอันนั้น
ต่ำเด้
ปลากินกันมาเช้า
ผู้ทางนะ
อันนั้นเราเอามาโลดน้ำตาลนะเราเอามาก็ละล้างตู้เย็นแล้วมัน
เอ๊ะบุ้งกีเลย มีทางไปเลย บุ้งกีคือความอยู่นี่อยู่
ก็จะล้างตู้เย็น
จ้ะ
เจ้ย ทางนี้นะ
ไปทางพุ่นบอก
ไม่ต่ำ
เดี๋ยวหาครูทางหามุกปีก่อน
เดี๋ยวจะเอา
อ้าวบุ้งกีคอยความมานี่นะคืนนี่ไปเห็นบ่ ไปฟูทางให้เผลอ
จ้า เดี๋ยวของหา
เจ้าเก็บไปใส่แล้ว มันต้องมีคนเก็บไปละบุ้งกีนะ บอไทยบ้านนอกไอ้นี่กินนี่แหละเก็บไปนะ
จ้า
มาเด้บุ้งกีนี่ดิ นั่นนั่นนะพี่แอน ถ้าไม่อยากเคลียร์ก็
มันจะได้เร็วขึ้นนะ
อย่าง
บ่มีหยัง
เออ โอ้เอาแต่ผู้เอาแต่ผู้เออเอาแต่ผู้
มาเจอมา
เฮ้ยกระดงใส่ข้าวนี่ยังไม่ได้เอามาอยู่ บอกเลย รู้ดูว่าอยู่ทางพุ่นล่ะ
มา
อ่าเจ้าคุณคนที่ยกเจ้าคุณเลย
เดี๋ยวแน่คอยจะยก
แต่ว่าพุทธก็ได้อยู่ดอก
มา
เจ้าสิโยก
ไปหาอีกอันหนึ่งไปพี่ไทยบ้านนอก
เอาเลย เอา
ไปหาอีกอันหนึ่งไหม
มีอันเดียวเจ้าคุณก่อน
มันรออันเดียวมันบ่ได้เด้
สลับกันสลับกันจะทำคนเดียวทำงานอ่ะ
นะ
มันเหนื่อย
เออก็เมื่อยอยู่หั่นละ เดี๋ยวฮ้อนมันนี่
ครับ
เออเมื่อยอยู่คือกัน
ครับ นี่แล้วนี่
ขอนาทีนึงครับ
ป๋าทีมไว้เถอะนะ
นาทีเดียว
นาทีเดียวตลอดเนี่ยเอา เอาเร็วๆเนี่ยเร็วๆนี่ แน่ เนาะ
จ้าจ้าจ้า
มาห่วย ไปบ้านนอกเอาของในถ่ายรถลุง พี่ขุดเอาพี่ตอนนี้เราจะคุยเขามานี่มาคุยนี่บอลท่านพ่ออยู่มาคุยหมองบอลท่านพ่อไหม โอ้ยพุ่นไปโกยพุ่นตรวจผู้บูอยู่พุ่น มองดินมันท่านพ่อผมโกยเอาออก สร้างว่าความมันนั่นดันมาสั่นพี่น้องเลย
เขาเรียกว่าสะบ่
ดิน
สะดิน
ดินเกียร์ดิน
เพราะว่าเราไปเห็นสองคู่สามคู่
เอาสองคู่สามคู่พุ่นละ
มันถูกลอตเตอรี่เลยเนาะ ใช่มันถูกลอตเตอรี่เลยนะ
พี่เอาขับรถออกไปพูดเลยปะ รถกระบะไปจอดไปเอาของลงไป ยางไปทั้งหุ่นอีกแล้วพวงไปทั้งหุ่นอีกแล้วไปหาตักอย่างวุ่นอีกแล้ว
ลุงพันธุ์
เอาคู่
ขับรถกระบะนะเอาของพวกมือสร้างนะไปลงห้องนะ
สวัสดีครับสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับสวัสดี
ขับเลยก็ได้เตือนก็ได้ขับรถ ห่วงก็เล่าอะไร
งานกันต่อนะครับ
เตือนก็ได้วิ่งก็ได้ ไปรถ
ครับ ลงคลิปกัน
ไปลงรถคลิปนะมันไม่ได้แย่งดอก ที่บนบึงก็รอดอก
ไหนเดี๋ยว
ครับเจ้ย อุ๊ยไม่ใช่ รู้เลย
เดี๋ยวผมมาลงของลงไปลงซอย
ไอ้ขับรถกระบะเอาของหลังรถไปลงห้องหุ้น
มองเก็บของในบ่ครับ
ครับ
ครับ ได้เลย
ไม่ได้ให้ไปหาทางเลย
จ้า
โอ้ อาโนมาแล้ว มาอาโนมา โอ้ ทำงาน เอา โอเคมาอาโนมาช่วยทันเวลาพอดีเลย ยังบ่
ยังบ่เฮ็ด
โอ้ย
เจ้าบัดฟ้าวให้ยังเรายกโป้เฮ็ดหยัง
ยกโป้มาแล้วบอกงี้
เขายังบ่ทำการแสดงอยู่เลย
โอ้ยนั่นแสดงแท้ สงสัยสิ
ยังไม่พอ
มาบอกเดินทางเลยนี่ แน่นอนเลย
หาเรื่องเมื่อบ้านเดี๋ยวนี้ ว่าหาเรื่องนี้บ้านอีกแล้วประมาณนี้
นั่น
แต่งชุดธรรมดาไปนี่นะ เขายาม ให้เขายามหาน้ำเลย มองตอนรถต้องให้เขายามน้ำหาน้ำเลยมาเลยจอดเลย ครับ มีเบิ่งน้ำพม่าหรือเปล่า
คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ